ครับวันนี้เราจะมา แนะนำ การชงกาแฟสไตล์ญี่ปุ่น นะเป็นกาแฟดริปสไตล์ญี่ปุ่น เริ่มต้นเราก็ใส่น้ำลงไป นะฮะ ถ้าเป็นน้ำเดือดเนี่ยเราก็จะใส่ลงไปอยู่ที่ ตรง เส้นกลางนะฮะที่เขียนว่า drip เขียนว่า drip นะฮะ for boiling water ก็คือเป็นน้ำเดือดนะฮะ เสร็จแล้วเราก็ เอาส่วนบนนะฮะส่วนที่จะใส่ตัวกาแฟเนี่ย มาใส่ลงไป ครับ ใส่ลงไปให้แน่นเสร็จแล้วเราก็จุดไฟ ครับ หลังจากนั้นรอน้ำเดือด นะฮะ สักแป๊บหนึ่ง ประมาณ2 นาที ทีนี้เรา พอเห็นน้ำเริ่มจะเดือดนะฮะมันก็จะเกิดฟองขึ้น ที่ด้านล่าง นะฮะบริเวณตรงนี้ หลอดส่วนในช่วงล่างนี้ น้ำจาก ในแก้วเนี้ย ในหลอดแก้วเนี้ยที่ร้อนเนี่ย มันจะไหล ขึ้นทางหลอดแก้วส่วนกลาง ขึ้นไปด้านบน ด้านบนก็จะมี ตัวกรองอยู่ นะครับเป็นผ้ากรอง นะฮะ พอน้ำเริ่มเดือดปั๊บเนี่ยเราก็จะใส่ กาแฟที่เราเตรียมไว้ จะอยู่ตรงขีดพอดีนะฮะ ใส่ลงไป นะฮะใส่ลงไป1 ช้อน นะครับ เสร็จแล้วเราก็ พอมีกาแฟแล้วปั๊บเนี่ยมีน้ำแล้วปั๊บเนี่ยเราก็เอาตัวนี้กวนลงไป นะฮะกวนให้ ชงเหมือนชงกาแฟครับ จิ้ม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 ชงไป น้ำกาแฟก็จะเปลี่ยนสี น้ำด้านบนจะเปลี่ยนเป็นสีกาแฟ นะฮะ ชงเหมือนชงกาแฟเลย ชงไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำข้างล่างเนี่ยจะขึ้นมาข้างบนจนหมด นะฮะ ชงไป พอน้ำเริ่มหมดก็ดันไฟออก ปิดฝา น้ำจากข้างบนเนี่ยก็จะไหลลงมา ข้างล่างในขณะที่เราคนไปด้วย น้ำไหลลงมาเรื่อยๆเราก็คนข้างบนไปด้วย น้ำที่สีขาวจะเปลี่ยนสี นะฮะ จนหมด เสร็จแล้วเราก็เอากาแฟดริปเนี่ย มากิน นะครับ โดยการถอด ตัวนี้ออก แล้วก็ยกเท เสร็จแล้วเราก็ปรุงรส ด้วย น้ำตาล อันนี้เป็นน้ำตาลที่สกัดจากหญ้าหวานนะครับ แล้วก็ชง หลังจากนั้นก็ชิม อร่อย ก็ ยังไงกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ